Hello ภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ เราจะมารู้จักกับ ay ay เนี่ยเป็นสระ A นะคะ เด็กๆจำไว้เลยค่ะ อ่ะ มาดูพยัญชนะมั่ง B เนี่ยเป็นเสียงบอนะลูกบอ e b บอเป็นพยัญชนะนะคะ เสียงบอ D เป็นเสียงดอค่ะ D ดอนะคะ อ่ะ ต่อไป G อ่ะ ตัวนี้ต้องจำนะคะ G เนี่ยเป็นกอค่ะ G เนี่ยเป็นกอนะลูก อ่ะ มาดู L L นี่เป็นตัวหล่อนะคะ L นี่เป็นตัวหล่อนะคะ อ่ะ ต่อไปเลย M นะ M อ่ะเป็นเสียงมอ เห็นไหมคะ M นะมอนะคะ อ่ะ มาตัวต่อไป P เสียงอะไรคะ พอ ในที่เนี้ย P เนี่ยเป็นปอด้วยนะคะ อืม มาดูเลย ต่อไปนะ S S นี่เป็นเสียงสอ แล้วก็เสียงสอนะคะ อ่า พวกนี้เป็นพยัญชนะนะคะ ส่วน T นี่เป็นเสียงทอนะคะ แล้วเรายังมีตัวมี R นะคะ R นี่เป็นเสียงรอนะคะ แล้ว W นี่เป็นเสียงวอค่ะ อ่ะ ต่อไปเรามาสร้างคำสั้นๆกันนะคะ ออกเสียงสั้นๆคำคำเดียวเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ มันมันดีนะคะ ตรงที่ว่าออกเสียงตามที่เราสะกดเลยนะ โอเค ay เป็นสระ A ค่ะ มาสร้างคำนะคะ ฟังเสียงลูก ครูให้คำว่าเบ บอ เอ เบ บอ เสียงบอก็ตัว B ค่ะ แล้วตามด้วยสระ A ก็คือ ay อ่าคำสั้นๆ เบเนี่ยแปลว่าอ่าวนะคะ เดค่ะ อ่า เด็กๆจินตนาการตาม ดอ เอ เด ดอ D ค่ะ A ay ค่ะ เดนี่แปลว่า วันค่ะ อ่า หลายหลายคนรู้นะคะ มาดูเลยต่อไปนะคะ ครูให้คำว่าเกกอเอเกนะคะ เขียนตามสะกดเลยค่ะกก็ G A ก็ ay นะคะ เกคำนี้นะคะ แปลว่า แปลว่าสนุกสนานนั่นเองค่ะ อืม อ่ะ วันนี้ครูเน้นให้อ่านได้นะคะ เลค่ะ เล ลอเอเล อ่าว่ามา เล เสียงลอมาก่อนนะคะ ลอตามด้วย A ค่ะ L ตามด้วย ay ค่ะ อ่า เลคำนี้แปลว่า วางลงและก็นอนลงนะคะก็ได้นะคะ โอเค มาดูต่อไปเลย ต่อไปครูให้คำว่า may อ่าหลายคนจินตนาการตามได้เลยนะคะมอเอเม M นะคะ ตามด้วยอะไรลูก ay เก่งมากค่ะ may เนี่ย แปลว่า แปลว่าอาจจะนะคะ ใช้ในการขอร้องอย่างสุภาพได้ด้วยนะนะคะอ่ะมาดูเลยต่อไป play ดูคำว่า play ลูก มีเสียงพอแล้วก็ลอควบกล้ำนะคะ พอก็ p ลอก็ l ตามด้วยสระเอเลยค่ะ ay เห็นไหมคะ play คำนี้หลายๆคนรู้นะ play แปลว่าเล่นนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปเลยคำว่า say ซอ a say นะคะ เรียงเลยซอก็ s a ก็ ay say คำนี้แปลว่า แปลว่า แปลว่าพูดค่ะ อ่า say เนี่ยแปลว่าพูดนะคะ อ่ะ วันนี้อ่านได้ครูดีใจแล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปคำว่า tray tray ฟังเสียงลูก ทอรอ a เห็นไหมคะ แล้วก็สระ a คือ ay นะคะ ซึ่ง tray เนี่ย แปลว่า แปลว่าถาดนั่นเองค่ะ อ่า อ่านง่ายไหมลูก ง่ายๆเนาะ อ่าคำเดียวสั้นๆ ง่ายๆ อย่างเงี้ยจำได้ชัวร์ต่อไปคำว่า way วอ a way วอมาเลยลูก W ตามด้วยสระเอค่ะ คือตัว ay นั่นเองนะคะ way คำนี้แปลว่า แปลว่า ทางค่ะ อ่า ง่ายๆนะคะ อ่า ทุกคน อืม ครูว่าครูเชื่อว่าพวกเธอนะจำได้นะคะจำได้แน่ๆเลยนะคะ ขอให้ท่องกันเยอะๆนะลูก ดูเยอะๆ ดูบ่อยๆนะคะ เราจะครูจะเอาอ่าคลิปที่ง่ายๆสั้นๆเงี้ยจำได้วันละเล็กละน้อยนะคะ หามาให้พวกเรานะคะ เพื่อที่จะจำในวันที่เรียนตอนที่เรียนเรียนได้เลยนะคะ เรียนเรื่องอะไร เราก็จะจำเรื่องนั้นได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปสับสนเยอะ ค่อยๆเรียนนะคะ แต่ก็ให้ขยันนะลูกนะ เพราะว่าความขยันเนี่ย อืม มันวิเศษมากเลยนะ อ่า ไม่รู้จะว่าไง Bye for now แล้วเจอกันนะคะ